อ๋อฮะอ่าฮะอ่าฮะ
อารมณ์อากาศดี
ค่ะอากาศดีใช่ไหมคะ
แล้วเหมียวมาดูนี่
ดูอะไรคะ อ๋อฮะ อ๋อฮะ
อากาศแบบเย็นสบายอะ
เย็นสบายใช่ไหมคะ อ๋อโหไปไหนคะ
ปั่นจักรยาน
อ๋อโหปั่นจักรยานด้วยเหรอ ปั่นจักรยานด้วยโอ้โห โอ้โห สนุกไหมคะ คุณนายใกล้เลิกเรียนแล้วนะรีบเล่น อ่ะเดี๋ยวก่อนให้น้องก่อนให้น้องก่อนให้น้องก่อนเดี๋ยวโดนน้องเออ อ่ะมาเล่นเล่นนี้ก่อนเล่นอันที่น้องยังไม่เล่นก่อนเดี๋ยวโดนน้องลูก เล่นนี้ก่อน เออ
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
เอา โอเคค่ะ
เอาไปก่อนหนูถ่ายเอาไปก่อน
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ปั่นจักรยานก่อนเราอยากจะปั่นไปเมืองจีนนะ
โอเค ปั่นไปเมืองจีนเลยเหรอ โอ้โห ทำไมกันแปรปั่นไปไกลจังเลยอะคะพี่อี โอ้โห
เราต้องปั่นไวเลย
เอาละค่ะโอ้โห
ถึงเมืองประเทศอินโดนีเซีย
โอ้โห
จะถึงเมืองจีนแล้ว
อ๋อจะถึงเมืองจีนแล้วไปไกลมากเลยนะ นี่ไงนี่ไงเนี่ยเล่นนี่ดิเออเนี่ยไม่มีคนเล่นเนี่ย
อินเดียแล้ว
เออ
อยากขับรถไปกัน
เออขับรถไปเลยจับดีๆนะ อันน่ะอันน่ะจับดีๆนะ อ้าวแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับบ้านแล้วรถติด อ่าอันนี้หมูอ้วนนะโอ้ยเบาๆเบาๆเดี๋ยวไปโดนคนอื่นเขา โอ้โห
นี่เดี๋ยวจะโดนมะเหมี่ยวนี่แหละ
เออ
ไม่เอาไกลหน่อยไกลหน่อย
อ่ะไกลหน่อยไกลหน่อย
นะนี่อินเดียละ
อ่ะอ่ะ
มา
ฮะ
เฮ้ยประเทศ
อะไรของเขา ไปกลับบ้านดีกว่าไปรถติดลูกไป ยายหมูเห็นยัง
ยัง
ยายเห็นยังว่าหนูอยู่ไหน ค่ะ พอแล้วไปไหนลูก
อยากเข้าไปเลย
โอเค เดี๋ยวดูน้องๆก่อนนะ น้องๆทำอะไร เดี๋ยวหล่นปุ๊กปุ๊กลงไปเลยนะน้องๆ
ไม่หล่นหรอกหนูเก่ง
จริงเปล่า
จริงดิ
เดี๋ยวหล่นลงไปปัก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 เลยนะ
เวลาไม่เป็นตอนนี้ได้เลยนะ นี่
เก่งมาก
ส่งเลยค่ะ
ไปไปขาไปเดี๋ยวเรากลับกันนะพอแล้วนะ
ไม่เอายัง
ไม่ได้ไม่ได้นะปวดท้องนะไม่ไหวแล้วไปเร็วไปเร็ว
ไม่อย่างนั้นก็ไปเข้าห้องน้ำสิมี
ไม่เอา
ไม่เราหนูพาไปเข้าห้องน้ำ
อ้วนอ้วนไปกลับบ้านกันลูก เดี๋ยวรถติด ไปแล้ววันนี้วันศุกร์ไป น้ากลับบ้านแล้วลูกไป วันนี้วันศุกร์รถติดลูกไป ไปค่ะบีไปเร็ว เบบี กลับบ้านค่ะรถติดลูกไป เดี๋ยวโป๊ะโป๊ะ ว่าไงคะ ไปค่ะไม่ไหวแล้วเร็วๆ
มาเดี๋ยวหนูพาไปห้องน้ำ
ไม่เอาไม่เอากลับบ้านรถติดลูกไป บีโบบุ๋งบุ๋ง ไปเร็ว ไปเร็วค่ะบี
น่าขอนั่งพักแป๊บนึง
ไปพักในรถไปพักในรถ
อะไรกี่พอ
เท่าไหร่
อะไรกี่พอ
พอเหรอ
อะไรแล้ว
อ้วนปะ ไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวโดน ไปแล้วบุ๋งบุ๋ง ไปนะไปเร็วไปเร็ว
นั่งทำไม นั่งพักก่อน
ไม่พักไปพักในรถ